สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีวันศุกร์นะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวมาอีกแล้วนะครับผมภูพิงเราก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกวันนะครับ งานของน้องนะครับ นี่กินอิ่มนะครับกินกล้วยอยู่นะครับ นี่ดูอ้าวทิ้งกล้วยได้ไงเนี่ย โอ้โหโอ้โหทิ้งกล้วยไปเลยนะ โอเคมาดูกันหน่อยครับสาเหตุอะไรเขาถึงทิ้งกล้วยนะโอ้ไม่ทิ้งนะครับ เก็บกินอยู่นะครับ ขออีกนะครับ คือเขาฉลาดนะครับ กินกล้วยเล็กน้อยๆไม่เอาครับ จะเอาเยอะๆนะครับดูปอกเปลือกกล้วยอีกแล้วนะครับผมอ่ะมาถึงก็อ่ะปอกเปลือกกล้วยโชว์เลยโอเคปูพิง <laughs> โอเคนะ เยอะเลยนะครับวันนี้
Llama Pupín. Pupín, sí, 3 años.
เด็กอ้วน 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 กินกล้วยยามเช้า นักท่องเที่ยวก็มาเยอะนะครับอ่ะเดี๋ยวเรากินกล้วยเสร็จเราก็จะมาถ่ายรูปกับนักท่องเที่ยวกันนะครับ โดยให้นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกับน้องนะครับภูพิงถอยลูกอ่ะนี่แม่แม่ช้างก็เรียงแถวกันครับ อยู่ตรงโน้นฝั่งนู้นนะครับ ดูฮะโอเค you photo you take a photo picture photo ถ่ายรูปกับเขาหน่อยนะครับภูพิงอ่ะนักท่องเที่ยวก็ไม่ใช่ว่ามานานนะครับ เขาใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็กลับแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องถ่ายรูปบริการให้เขาอย่างดีนะครับเอากอดหน่อย kissing kissing no no elephant kiss you <laughs> บนสูงจุงบนสูง
Ay, qué
พิงกอดดิลูกกอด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 ดิก่อนกอดก่อนกอดสูงสูงสูงอ่ะกอดดิกอดอ่ะกอดอ่ะ
Ay, precioso.
kissing kissing
Ahora, voy.
no no elephant kiss you จุ๊บดิ <laughs>
Ahora yo. Chulada.
โอเค you go โอเคกอดดิเก่งกอดดิกอด
Baby.
hug you hug you
Ay, sí.
Kissing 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 no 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 stand don't move don't move
Okay, no, no, no. It's impossible, don't move.
Don't move kissing one more จุ๊บจุ๊บพิงจุ๊บ
¿Qué hago? ¿Qué hago? Que te quedes quieta, que no te muevas.
โอเค kissing เขาจะดูดนะฮะ น้องจะดูด จุ๊บมีเสียงจุ๊บอะไรอย่างนี้นะครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศนะครับ นี่ ช้างเรียงแถวกันเลยนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะไหมครับภูพิงไอ้เฮานี่นะฮะ เรียงแถวกัน กินกล้วยนะครับผม ดูฮะ
Platanito,
<laughs> banana กอดดิพิงกอดกอดลูกกอดดิ
Ahí está, ahí está.
Hug you hug you กอดดิกอดดิ
No, espera, chiquito.
จุ๊บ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 บนจุ๊บจุ๊บ kissing kissing <laughs> สวัสดียามเช้านะครับผม นี่ก็ได้ถ่ายรูปกับนักท่องเที่ยวไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มากินกล้วยต่อนะครับผม เป็นบรรยากาศที่ท่าช้างของเรานะครับ เช้านี้นะครับผม นี่เด็กชายเราก็หากินนะครับ นักท่องเที่ยวนะครับผม บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายลูก <laughs> โอเคครับ เช้านี้น้องก็กินอิ่มแล้วนะครับผม เยอะนะครับ ดู เลือกกินนะครับผม บ๊ายบายลูก บ๊ายบายลูก ภูพิงค์ บ๊ายบาย สูง บน บน บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย